สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆวันนี้ดิฉันทำคลิปรัวๆจริงๆค่ะ มันต้องเอาความจริงเอาหลักฐานออกมาพูดกันชัดๆไม่งั้นก็ยังบิดไปบิดมาบิดไปบิดมาเป็นเสือลายหมากันอยู่อย่างนี้เสือบ้าอะไรวะเห่าห้งห้ง ค่ะ ถ้าเรา มัวแต่ไปฟังแล้วก็ต้องไปตอบไปตอบไปตอบเนี่ยดิฉันจะโยน โยนระเบิดให้เขาต้องกู้กับระเบิดกันเอง วันนี้นะคะคนดังนั่งเคลียร์ของเขาเนี่ยเขาขึ้นไวกว่าปกตินะคะขึ้นไวกว่าปกติอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์อยากพักผ่อน ก็มีคนดูเยอะมากส่วนหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าเขา อยากจะมาพูดเรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำๆเพราะว่ายอดวิวปังนะคะปกติช่อง สิบ จี เนี่ยขึ้นไลฟ์เนี่ย จะถึงพันเนี่ยยากหน่อยตอนนี้ stream ครั้งนี้ขึ้นมาพันหกแล้วนะคะโดยที่เรื่องที่เล่าก็ยังวนเดิมๆเพิ่มเติมก็คือว่าตอนนี้ เสือลายด่างต้องออกมาตะกุกตะกักแล้วก็อธิบายเรื่องบ้านเล็กบ้านใหญ่ เขาบอกก็เป็นปกติผมไม่กลัวหรอกใครจะเอาชื่อเมียผมมาเปิดเผยคุณมัตสยาผมต้องปกป้องเธอ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ทำไมในการส่งของ บอกถ้าเขาซื้อเองเขาก็ต้องส่งไปบ้านคุณมัตสยาเมียเขา แต่ถ้าอันไหนเป็นของรอน รอนเขาก็เอฟเองอยู่แล้วจริงไหมคะ อันไหนเป็นของรอนก็ต้องส่งไปบ้านรอนถ้าคุณบอกว่าอันนี้ส่งไปบ้านคุณรอนนะอันนี้นะ อันนี้ของของเมียผมนะคุณมัตสยาแต่คุณใช้คำว่าบ้านเล็กบ้านใหญ่ไงคะปัญหามันอยู่ตรงนี้คุณเสือ ถ้าคุณบอกว่าอันนี้ส่งไปบ้านคุณรอนจะไม่มีใครคิดว่าคุณรอนกับคุณเป็นอะไรกันแต่เป็นที่อยู่ที่ส่งไปให้คุณรอนแต่คุณใช้คำว่าบ้านเล็ก มันคืออะไรอะคะ ตอบตรงนี้ได้ไหม ตอบตรงนี้ได้ไหมคะคุณใช้คำแบบนี้เพราะอะไร หรือคุณรวบว่าคุณรอนเป็นบ้านเล็กของคุณเป็นอีเล็กๆของคุณเป็นอีหนูของคุณอย่างนั้นเหรอคะ วัยขนาดคุณรอนเป็นอีหนูให้ใครไม่ได้หรอกค่ะเป็นอีหนูให้คุณท่านนะได้อยู่เพราะว่าคุณท่านมีวัยที่สูงกว่าคุณรอนมากๆแต่คงเป็นอีหนูของคุณไม่ได้เพราะคุณอายุน้อยกว่าคุณรอน จริงไหม ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะเอาละค่ะ ถ้าจะมานั่งพูดนั่งแก้กันคนละเปาะคนละเปาะดิฉัน รำคาญแล้วไม่อยากให้พวกคุณได้คอนเทนต์ไปต่อไป ขึ้น stream แล้วก็ได้ยอดวิวอะไรกันเอากันตรงๆเอาแชทมาดูกันตั้งแต่ ตอนต้นนะคะพวกคุณไปถึงแล้วไปรวมกินข้าวกันที่มุกดาหารโต๊ะใหญ่โต๊ะนั้นที่มีการถ่ายทอดสดอะไรกันนะจนเป็นเหตุให้โหระพามาพูดว่า เออเมียแก่นั่งอยู่ข้างๆก็ไม่สามารถจะรั้งไว้ได้เพราะว่าผัวเนี่ยอยากได้เมียเด็ก สนใจสาวิตรีมากกว่าอย่างนู้นอย่างนี้มันเป็นประเด็นตรงนี้แล้วมันมีอยู่ในแชทด้วยนะคะมันมีอยู่ในแชทด้วย คืนวันนั้นคือคืนวันที่สิบสี่พฤษภาคม สาวิตรีเลยให้แชทดิฉันดูตั้งแต่วันที่สิบสามในระหว่างที่เดินทางกันก็เป็นเรื่องปกตินะคะนับถือกันเป็นพี่น้องชุดเดียวกันรู้ว่าเดินทางจะมาถึงเนี่ยเขาก็จะต้องถามไถ่ว่าจะถึงกี่โมงฉันจะต้องออกกี่โมงไปเจอกันที่ไหนอะไรยังไง เราก็จะเห็นแชทพวกนี้ค่ะไล่กันไปทีละแชทนะคะ ค่ะสี่ภาพนี้คือการพูดคุยกันระหว่างเดินทางของทางทีมของรอนคือรอนและคนขับรถแวะรับเสือนะคะที่ชัยนาทแล้วก็พากันมาที่มุกดาหารนะคะเป็นครั้งแรกที่รอนกับเสือได้ พบหน้าพบตากันหลังจากที่รู้จักกันมาตั้งแต่โหระพาได้มาปะหน้ากันเป็นครั้งแรกจริงๆค่ะแต่ก่อนก็เห็นกันอยู่แต่ในในแชทในอะไรอย่างนี้อาจจะมีโทรคุยกันอะไรกันแต่เป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอกันตัวเป็นๆ ทั้งหมดเนี่ยก็มีการถามไถ่ว่าถึงไหนแล้วอะไรยังไงนะคะสี่ภาพภาพที่สี่จะเห็นว่า มีการ พูดกันถึงเรื่องคดีของเสือ แล้วเสือก็มีการขอให้เอาเครื่องปริ้นไปไอ้ตอนที่มีการโทรกันนี่แหละค่ะให้เอาเครื่องปริ้นไปเพราะว่ามีความจำเป็นเหมือนกับลืมอะไรสักอย่างหนึ่งนะมีภาพอยู่สาวิตรีก็บอกว่างั้นเราไปปริ้นของเราเองก็ได้สาวิตรีก็เตรียมเครื่องปริ้นไปอันนี้จะไปตรงกับที่สาวิตรีบอกว่าเด็กๆตอนเช้าวันที่สิบห้าเนี่ยรอนเข้ามาเด็กๆอยู่ในห้องเพราะเด็กๆมาช่วยเก็บของเก็บเครื่องปริ้นอะไรกันอยู่มาช่วยทำตรงนี้นะคะ การพูดคุยก็พูดคุยปกติแล้วก็ยังบอกว่าเดี๋ยวพี่เดย์ก็จะไปถึงเดี๋ยวสักหกโมงเจอกัน ปกติค่ะนี่เป็นวันที่สิบสามพฤษภาคมนะคะ ค่ะพอสิ้นสุดการคุยวันที่สิบสามก็ไม่ได้มีการคุยไลน์กันอีกจนมาวันที่สิบแปดพฤษภาคม เสือโทรไปสองสายสาวิตรีไม่ได้รับแล้วก็เงียบหายไปไม่มีการติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเราจะเห็นว่าเสือ โทรรัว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 จำครั้งแรกได้ไหมคะ ที่เสือขึ้น stream แล้วก็บอกว่าไอ้ที่เขาบอกว่าผมโทรหาเขารัวๆไม่เป็นความจริงคนอย่างผมเนี่ยถ้าผมโทรครั้งหนึ่ง แล้วเขาไม่รับสายอย่างมากก็อีกครั้งหนึ่งผมโทรไปอีกทีหนึ่งแล้วหลังจากนั้นผมก็จะทิ้งเวลาแต่เห็นไหมคะไอ้ที่รัวๆเนี่ยทุกสองสามนาทีทุกสี่ห้านาทีรัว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 อันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ววันที่ยี่สิบสองก็ยังโทรอีกไม่ได้รับสายอีก เห็นไหมคะ แชทอันเนี้ยสิ่งที่ปรากฏตรงนี้ขัดกับคำพูดของเสือและเสือบอกว่าผมไม่ใช่คนที่จะไปตู้จี้โทรหาใครรัวๆแต่นี่คือพิสูจน์ว่าเสือโกหก ค่ะยี่สิบสองเสือก็ยังโทรไปอีก สาวิตรีก็ไม่ได้รับสายเสือก็เลยมีการทิ้งข้อความเอาไว้นะคะข้อความที่ทิ้งไว้ก็คือว่า เขาโทรไปตอนเก้าโมงนะคะสองนาที เก้าโมงสี่พอเก้าโมงสองนาทีโทรไปไม่ได้รับสายเก้าโมงสี่นาทีเสือ บอกว่าขึ้นไลฟ์เตือน เอฟ ซี ด้วยว่าอย่าไปเม้นอะไรเข้าทางพวกมัน สาวิตรีก็ตอบ ว่าเข้าห้องน้ำอยู่ จากนั้นตอนเที่ยงสิบสอง เสือก็บอกว่าจัดให้ป้าสจีกับมะนาวหวานคนละหนึ่งผืนนะ เท่าไหร่จ๊ะสาวิตรีก็ตอบ ตอนเขา เม้นไปตอนเที่ยงสิบสามสาวิตรีตอบตอนเที่ยงสี่สิบเจ็ดได้ค่ะสองผืน หนึ่งพันหกร้อย ฟรีค่าส่ง แล้วหลังจากนั้น ประมาณเที่ยงสี่สิบเก้า สองนาทีถัดจากนั้นเสือซ่าก็ โอนเงินไปให้นะคะโอนเงินจากบัญชีของเสือซ่าเองนะโอนเงินไปให้ค่ะ อันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสอง จากนั้น สาวิตรีตอบว่าโอเคจากนั้นมาตอนหกโมงเก้านาที หกโมงเก้านาทีโทรไปสองสาย ไม่ใช่หกโมงค่ะสิบหกนาฬิกาเก้านาทีโทรไปสองสายสิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีโทรไปสองสายไม่ได้รับสาย ถัดมาจะเป็นเรื่องของวันที่ยี่สิบสี่อันนี้วันที่ยี่สิบสองนะคะที่พูดมาเนี่ยวันที่ยี่สิบสอง ถัดมาจะเป็นของวันที่ยี่สิบสี่แล้วล่ะค่ะ ค่ะแต่ก่อนจะไปถึงยี่สิบสี่เนี่ย ยี่สิบสองก็ยังมีการโทรอีกหลาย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 สายนะคะ หลังจากที่ส่งสลิปไปแล้วแล้วสาวิตรีบอกว่าโอเคก็ยังมีการโทรอีกหลายๆสาย แล้วเราก็จะไปถึงวันที่ยี่สิบสี่ว่าจะโทรรัวๆอีกหรือเปล่าไปดูกันค่ะ ค่ะ ยี่สิบสี่ ตอน เก้าโมงกว่าๆก็โทรไปอีกนะคะ ไม่ได้รับสายเหมือนกันตอน โอ้ไม่ใช่ตอน เก้าโมงค่ะ โทษที ยี่สิบสี่ นะคะ ตอน หนึ่งทุ่มสามสิบห้า โทรไปอีก สาวิตรีไม่ได้รับสาย จากนั้น อันนี้ ยี่สิบสี่ เป็นวันศุกร์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตอน เก้าโมงเช้า โทรอีกค่ะ สาวิตรีไม่ได้รับสาย แล้วสาวิตรีก็เขาโทรไป เก้าโมงสามนาที สาวิตรีตอบตอน เก้าโมงยี่สิบหก นะคะ พี่มีอะไรพิมพ์ไว้เลยจ้ะ ช่วงนี้หนูเข้าสวนไม่ค่อยพกโทรศัพท์ค่ะ เสือก็เลยบอกตอน เก้าโมงยี่สิบเจ็ด ว่าไลฟ์ขายของหรือเปล่าที่เขาเขียนผิดดิฉันจะอ่านให้เป็นถูกนะคะ พอดีจะออกไปธุระอาจารย์ มะนาวหวานยังไม่ได้รับผ้าเลยนะ สาวิตรีก็ไม่ได้มีสัญญาณตอบรับ จนวันที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตอนช่วงเช้านะคะ มาอ่านตอน เอ่อ ตอนตีห้ากว่าๆเกือบหกโมง เพิ่งส่งเมื่อวานซืนค่ะ น่าจะถึงวันนี้ค่ะ ที่สาวิตรีตอบไปเห็นไหมคะ มันไม่ได้มีอะไรที่เป็นชู้สาว อย่างที่เสือไปพูดไปก็สาวิตรีจะสนใจค่ะแล้วทำให้คนเอาไปคิดโหระพาเอาไปคิดอะไรทั้งหลายเนี่ย มันไม่มีอะไรตรงนั้นอยู่เลยนะคะค่ะเรายังอยู่ในบริบทของวันที่ ยี่สิบหก อยู่นะคะ ก็มีการ มีการถามถึงว่าคนนั้นคนนี้ยังไม่ได้รับสาวิตรีก็บอกว่าเพิ่งส่งเมื่อวาน จากนั้นเสือซ่ายกเลิกข้อความไปอันนึงค่ะ แล้วก็มีคำสั่งว่าให้สาวิตรีไปลงบันทึกประจำวันอะไรอย่างนี้ไว้ด้วยนะคะ กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเอาลงไปเล่นกับช่องหมอลำอุ๋งอิงนั่นหมายถึงช่องของหนูนาเยอรมันนะคะ ที่มีรูปให้ดู เสือซ่าก็แคปรูปอะไรมากมายก่ายกองไปให้ดู นั่นก็คือเป็นการเสือซ่าเป็นการนินทาหนูนาเยอรมันกับสาวิตรีนั่นนะคะ ตอนนี้เขารักกันดีเนาะพี่เสืออย่างงู้นอย่างนี้ตอนนั้นนะเล่นอีหนูนาซะน่าดูเหมือนกันแคปมาให้ดูด้วยที่แคปส่งไปอย่างนี้นั่นก็คือบ่งบอกว่าเสือซ่ากำลังว่าหนูนาเยอรมันนะคะ แล้วก็เลยบอกว่ามีการบอกในวันที่ ยี่สิบหก ว่าเดต่อที่มือที่คือว่านะ แล้วเสือก็กำชับอีกนะคะ วันที่ ยี่สิบหก ก็ไปลงแจ้งความไว้ด้วยเรียบร้อยชอบนะคะ จากนั้นมาจาก ยี่สิบหก เนี่ยก็หายไป จนมาถึงวันที่สี่มิถุนายนสาวิตรีทักไปว่าพี่เสือคะเรื่องคดีที่เรื่องคดีพี่ทนายบอกความคืบหน้าว่ามารอศาลสั่งวันที่สามกคว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง วันนี้คือไปไต่สวนมูลฟ้องก็พี่หมายถึงวันที่ไปคราวนั้นน่ะเป็นการไต่สวนมูลฟ้องและหลังจากนั้นก็ อ๋อเดี๋ยวสิดิฉันอาจจะเข้าใจผิดเป็นอาทิตย์ที่สี่มิถุนายนวันนี้คือไปไต่สวนมูลฟ้องค่ะพี่ดิฉันจำไม่ได้ว่าไต่สวนมูลฟ้องของเสือไปวันไหนแต่ทนายทนายไปยื่นเอกสารอย่างที่บอกก็ทนายไปยื่นเอ่อ ไปยื่นเอกสารแย้งฟ้องอะไรอย่างนี้นี่นะคะเสือไม่ได้ไปทนายไปยื่นแย้งฟ้องให้แล้วก็บอกว่านี้ที่ไปเนี่ยเป็นการ เป็นการไต่สวนมูลฟ้องแล้วเดี๋ยวก็จะไปรอว่าจะฟังคำสั่งวันไหนคือเรื่องคดีของเสือตกลงสาวิตรีเป็นคน เดินเรื่องจัดการอะไรให้ทุกอย่างหาช่วยหาทนายแนะนำทนายเป็นทนายของสาวิตรีเองแล้วก็รับแจ้งเรื่องราวส่งเรื่องซึ่งตัวเสือเองดูเหมือนจะไม่ค่อยรู้เรื่องคดีของตัวเองเท่าไหร่นักนะคะ ค่ะอันนี้เป็นการติดต่อพูดคุยกันในเรื่องคดีของเสือในวันที่สี่มิถุนายนซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะคะโดยที่สาวิตรีก็บอกว่าวันนี้คือไปไต่สวนมูลฟ้องค่ะพี่เขาไม่ยอมถอนฟ้องถ้าวันที่สามกคศาลสั่งฟ้องก็จะได้ออกหมายเรียกมานัดพร้อมและสืบพยานสู้คดีกันค่ะหนูยังเป็นพยานให้พี่ได้เหมือนเดิมนะคะนี่สี่มิถุนายนนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนาสาวิตรีส่งอะไรไปสองอย่างแล้วก็ยกเลิกข้อความเสือก็ถามกลับมาว่าอะไร โทรกลับมาสาวิตรีก็ไม่รับสายเสือถามอีกว่าว่าไง สาวิตรีตอบว่าเปล่ามีการส่งอะไรบางอย่างที่ ผิด destination นะคะไปให้กับเสือแล้วถึงได้ลบออกนะคะแต่เสือรู้แล้วล่ะว่ามันคืออะไรแล้วรู้แล้วล่ะว่าเรื่องราวมันจะเป็นไปในทำนองไหนนะคะ เอาละค่ะบทสนทนาทาง ไลน์ Application ของเสือกับสาวิตรีสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ดิฉันอยากจะให้ทุกคนเท้าความถึง เรื่องที่เสือไปเล่านะคะ ว่าคืนวันที่ สิบสี่ ที่กลับเข้ามาโรงแรมกันแล้วก็ไล่ทุกคนขึ้นไปนอนแล้วตัวเองก็นั่งคุยกับสาวิตรีแล้วก็บอกกับสาวิตรีว่าตอนนี้เรื่องราวมันจบลงแล้วหย่ากันด้วยดีทุกอย่างก็สมใจนึกกันแล้วอย่าไปข้องอย่าไปเกี่ยวอย่าไปอะไรกันในส่วนตัวของพี่กับรอนก็จะขอ จะขอถอนตัวหน่อยละเพราะว่า เรื่องราวมันจบแล้วทางฝั่งสิบจีฝั่งจักรพงศ์ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ได้ค่อยช่วยอุดหนุนร้านค้าพี่มันย่ำแย่พี่คงไม่ได้ช่วยอุดหนุนผ้าจำตรงนี้ไว้นะคะ แล้ววันนั้นคือวันที่สิบสี่แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เราเห็นคืออะไร เขาบอกว่าเขาขอถอนตัวแต่อะไรคือการรัวๆโทรรัวๆโทรหารัวๆสั่งโน่นสั่งนี่สั่งโน่นสั่งนี่สั่งโน่นสั่งนี่แล้วก็ยังซื้อผ้าอยู่จัดผ้าให้คนนั้นคนนี้ มันเป็นความจริงหรือเปล่าที่เสือพูดให้หนุ่ยจักรพงศ์กับสิบจีในการขึ้นสิ่งอยากให้ทุกคนฟัง ว่าเป็นเพราะเขาคิดจะถอนตัวสาวิตรีก็เลยไปให้ร้ายเขากับรอน ลองดูดีๆนะคะเขาถอนตัวจริงเหรอ ไอ้ที่โทรรัวๆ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 เนี่ย มันใช่เหรอสั่งนู่นสั่งนี่อย่าลืมไปอย่างนั้นลืมไปอย่างนี้นะคะ จนถึงวันที่สี่มิถุนายน สาวิตรีก็ยังยืนยันว่ายังพร้อมจะเป็นพยานให้ แล้วก็ไม่ได้มีการคุยกันอีกเลย จน ยี่สิบเจ็ด สาวิตรีมีการส่งอะไรผิดไป เสือก็เลยรีบเข้ามาถามและนั่นเป็นการสนทนาครั้งสุดท้ายต่อไปเราไปดูบทสนทนาของรอนกันค่ะ ค่ะหลังจาก เช้าวันที่ยี่สิบไม่ใช่สี่สิบห้าสิ ค่ะหลังจากเช้าวันที่สิบห้าพฤษภาคมที่โรงแรมมุกดาหารนะคะ เรื่องราวของเสือ กับรอนที่เสือเอาเงินรอนอะไรอย่างเงี้ย ถูกเปิดเผยขึ้นมาโดยมีสองเวอร์ชั่นเสือบอกว่าสาวิตรีเป็นคนไปบอกกับรอนแต่สาวิตรีจะบอกกับรอนได้ยังไงสาวิตรีจะรู้ได้ยังไงว่าเสือไถเงินรอนใช้เงินรอน ถ้ารอนไม่พูดเวอร์ชันของสาวิตรีกับอีกหลายๆคนและมีพยานด้วยก็คือว่ารอนเข้ามาที่ห้องของสาวิตรีกับป้าถอนแล้วก็มาร้องไห้แล้วก็มาเล่ามาระบาย คุณว่าเวอร์ชั่นของใครน่าเชื่อถือ สาวิตรีจะรู้ได้ยังไง ถ้ารอนไม่ได้เป็นคนพูด ทีนี้มาดูแชทของสาวิตรีกับรอนนะคะ วันที่ยี่สิบพฤษภาคมค่ะ วันที่ยี่สิบพฤษภาคม สาวิตรีได้รับแชท จากรอนที่ถามว่าแม่สาทำไมคุณเสือไม่ลงมาช่องอะคะงงเนอะ สาวิตรีตอบว่าตอนตอนนี้เขาถามไปตอนทุ่มสามสิบห้านะคะ สาวิตรีตอบไปทันทีว่าหนูไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่หนูไม่รับสายเขาวันนั้นเขาก็ไม่โทรมาหาอีก หนูก็ไปช่องเขาอยู่นะคะแต่ถ้าจะให้หนูอ้อนวอนให้เขาเข้ามาคือหนูไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะ ให้สิทธิอิสระเขา รอนตอบไปว่าแม่สาต้องปล่อยเขาเขานึกว่าตัวเองสำคัญเกินไปละหรือเขานึกว่าเรารู้เรื่องเขาคงอายเราหรือเปล่า คุณอ่านอ่านให้ดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะแม่สาต้องปล่อยเขาเขานึกว่าตัวเขาสำคัญเกินไปละหรือเขานึกว่าเรารู้เรื่องเขาเขาคงอายเราหรือเปล่ารู้เรื่องอะไร รู้เรื่องอะไรหรือรอน อันนี้วันที่ยี่สิบนะคะ วันที่ยี่สิบ เราคงจำได้ว่าวันที่สิบแปด สาวิตรีไม่ได้รับสาย ไม่ได้รับสายเสือ และพอยี่สิบรอนก็มาถามอย่างนี้และยี่สิบเอ็ดเสือก็โทรรัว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  จำไทม์ไลน์กันได้นะคะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นรอนก็ยังเม้นต่อไปว่า เขาคิดอะไรหรือจะให้เราโทรไปง้อเขาให้มาช่องเราเหรอ อ๋อเนาะงงเนอะ เขามาเองละค่ะหรือพี่รอนโทรไปเขามาเองค่ะพี่ไม่ได้โทรค่ะคนแบบนี้ต้องให้เขารู้สึกตัวเองบ้างจากนั้นรอนก็โทรไปแต่สาวิตรีไม่ได้รับสาย ถัดมาก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม แทม ไม่ใช่แทมมี่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม รอนนี่ก็บอกว่าตาเสือมีหลังบ้านกับแทมมี่เมื่อวานแทมมี่เม้น เข้าบ้านไลฟ์ต่อเลยเหมือนคำพูดของเขาคำพูดของเสือให้แทมมี่มันเดะเลย ซึ่งคือดิฉันงงๆนิดนึงแต่ รวมๆก็คือว่าคนที่พูดถึงคนสนิทของเสือก็คือรอนว่า เสือกับแทมมี่เนี่ยมีคำพูดแบบเดียวกันเดะเลยเวลาขึ้นเวลาจะพูดจะจาอะไรเนี่ยเหมือนกับ ทำงานร่วมกันส่งต่อคำพูดร่วมกันเห็นไหมคะไอ้คนที่นินทา เสือกับคนของเสือก็คือรอนค่ะไม่ใช่สาวิตรี ค่ะจากนั้นยังอยู่ในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ คุณเห็นความเฉลียวฉลาดอะไรไหมสาวิตรีไม่ค่อยรับสายเพราะถ้ารับสายเป็นเสียงพูดมันไม่มีหลักฐานค่ะ ต้องพิมพ์กันออกมามันถึงมีหลักฐานอยู่ ทีนี้ ถัดมาเขาก็รอนก็บอกว่าตาเสือโทรมาบอกโหระพากำลังจัดเล่นเรื่องพี่อยู่เรื่องพี่ไปมุกดาหารกับตาเสือ เสือน่าจะมาดูจาก คลิปของดิฉันที่ออกวันที่ยี่สิบโหระพาพูดก่อนหน้านั้นแต่คงไม่ได้มีใครไปดูดิฉันบังเอิญไปได้ยินแล้วก็เลยตัดเอามาแล้วก็มาทำคลิปเสือน่าจะดูจากช่องดิฉันวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบเอ็ดก็เลยบอกกับรอนอย่างนี้นะคะว่าเสือระพาเออโหระพากำลังพูดถึงเรื่องที่ไปมุกดาหารกับตาเสือสาวิตรีตอบไปว่านิ่งไว้อย่าไปดูค่ะพี่รอน ใครจะว่าอะไรนิ่งให้ได้ เหมือน จุดจุดจุดดิฉันต้องขออนุญาต สงวนเอาไว้นะคะให้เหมือนกับใครบางคนที่นิ่งเป็นเงียบเป็นสงบเป็นอยู่เป็น รู้จักที่จะ ใช้ความเงียบเป็นเกราะป้องกันตัวเองนะคะเขาบอกว่าใครจะว่าอะไรนิ่งให้ได้จะสวยมากแล้วก็ บอกว่าเข้าห้องน้ำค่ะ รอนก็โทรไปอีกแต่สาวิตรีไม่ได้รับสายแล้วสาวิตรีบอกว่า ให้พี่วิทย์ดูให้พอค่ะพี่อย่าดูคือให้คนที่เป็นคนดูแลคนคุ้มครอง ให้เป็นคนดูให้ ไม่อยากให้รอนนี่เนี่ยให้อยากให้รอนเนี่ยไปดูเองเดี๋ยวจะใจเสีย มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกค่ะมันแค่แซะเราแหละช่างหัวมันเถอะ นี่คือคำแนะนำที่สาวิตรีมีให้กับรอนนี่นะคะ ค่ะยังอยู่ในโมเมนต์ของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ในวันที่ยี่สิบเอ็ดหลังจากที่บอกว่าโหระพากำลังเล่นเรื่องนี้อยู่คือเสือเป็นคนบอกกับ รอนนะคะแล้วรอนก็บอกว่าตาเสือบอกว่ารอโอกาสอยู่จะฟาดอีโหค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภานะคะ ตาเสือบอกรอโอกาสอยู่จะฟาดอีโหค่ะสาวิตรีก็เลยเตือนสติว่าให้เขาเล่นกันเองพี่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวแล้วเดี๋ยวหาว่าเป็นบุญคุณอีกเดี๋ยวมีคดีกันเขาเรียกให้พี่จ่ายเงินอีกไม่เอาจะฟาดกันจะด่ากันเองทำเองเลย เขาบอกพี่ว่าเขาโกรธที่พาดพิงถึงแม่สาค่ะ สาวิตรีตอบว่าหนูไม่เป็นไรหนูไม่สนใจ หนูไม่สนใจโหระพาหนูฟาดเองได้ค่ะแต่หนูไม่ให้ค่านาง รอนนี่ก็เลยบอกว่าเขาอ้างอีกแล้วอะค่ะก็คือเสือเอาสาวิตรีมาอ้างนี่เป็นคำของรอนนี่นะคะอันนี้เป็นคำของรอนนี่แล้วคุณเห็นอะไรไหมคะคุณเชื่อเสือเหรอที่เสือบอกว่าตั้งแต่วันที่คืนวันที่สิบสี่ก็บอกกับสาวิตรีว่าจะถอย แต่พอมาถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภายังไปบอกกับรอนว่าเดี๋ยวจะฟาดอีโหเพราะว่าโกรธที่อีโหมา ว่าสาเอ่อสาวิตรีอย่างนู้นอย่างนี้คุณเห็นความจริงอะไรไหมคะ แล้วใครเป็นคนเตือน ว่าอย่าอย่าไปยุ่งดีกว่าอย่าไปดูอย่าไปยุ่งนิ่งๆไว้ดีกว่าไม่ต้องไปให้ค่าเขา ใครจะฟาดกันอะไรกันให้ฟาดไปเดี๋ยวถ้าเป็นคดีอีกตัวเองก็ต้องไปจ่ายเงินอีกหรอก ถ้า รอนไม่บอกว่าเงินค่าทนายในคดีเสือรอนเป็นคนจ่ายสาวิตรีจะรู้ไหมคะ สาวิตรีจะรู้ไหมเพราะฉะนั้นรอนเป็นคนพูด เรื่องเสือขอเงินเรื่องอะไรก็ตามทีเรื่องเสือสนิทสนมกับ เด็กของเสือเด็กในห้อง ดนตรีห้องเพลงของเสืออย่างนู้นอย่างนี้พูดคุยอะไรกับแทมมี่ไม่ว่าจะเรื่องอะไร รอนเป็นคนบอก แล้วยังมีเรื่องเอฟผ้าเอฟของไอ้ตรงนั้นดูเหมือนจะลบหายไปแล้วนะคะ สาวิตรียังบอกเลยว่ารอนลบข้อความไปบ้าง แต่ดีว่ายังลบไม่หมดดีว่ายังแคปไว้ได้บ้าง คุณคิดดูก็แล้วกันว่าคุณจะเชื่อใครในระหว่างสิ่งแชทที่คุณเห็นอย่าบอกนะคะว่าดิฉันใช้ Photoshop ตกแต่งแชทอะไรขึ้นมาอย่าพูดอย่างนั้นนะคะ ดูกันเอาเองค่ะค่อยๆอ่านและลำดับความว่าเสือบอกว่าสาวิตรีโกรธไปให้ร้ายเขาเพราะเขาบอกว่าเขาจะถอยออกมาแล้วเขาจะไม่จะค่อยๆห่างและจะช่วยไม่ไหวและจะไม่เอฟอะไรยังไงแต่คุณเห็นไหมคะโทรรัวๆโทรรัวๆโทรรัวๆแล้วยังไปเที่ยวบอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นฟาดอีโหอย่างนู้นอย่างนี้เพราะโกรธที่อีโหนั่นอีโหนี่ แต่ตอนนี้เป็นไงคะ จูบปากกันโอ้โห ดูดขี้ฟันกันอือ แล้วแต่คุณจะเลือกเชื่อค่ะ